แต่คนส่วนใหญ่จะรู้แค่นั้นครับและตั้งแต่ ตอนนั้นเลยคอนเทนต์แบบนี้ก็เริ่มที่จะกระจาย ใครที่ไม่เคยทำมาก่อนก็เริ่มที่จะมาทำตามกันได้ เคยทำสำหรับเด็กนะครับอยากที่จะแบ่งสอนแชร์จากนี้เลย ใครครับทำไมผมไม่เห็นรายชื่อในออสการ์โนมินีทั้งน้ำเสียงทั้ง charming ทั้งสีหน้าเลยครับโอ้โหโคตรทรงพลังบอกให้ นี่และแน่นอนครับทุกอย่างถูก downgrade ลงมาเพื่อใช้เวลาน้อยในการถ่ายความถี่ในการลง
มาต่อยกูว่าไอสัตว์เหี้ยเหลือง
เอาเป็นว่ามันไม่ค่อยหลากหลายสักเท่าไหร่คือแม่งบุกเขาเต่ามา
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วก็ตกไปตาย
เยอะยังไงล่ะเด็กน้อยครับยังคิด
โอ้ยเหี้ยริปเปอร์ก่อนเหล็ก
ครับไม่เป็นแค่ก้อนสูง มันยังมีอะไรอีกมากมายครับเพราะรวมแล้วเนี่ยครับ
โอ้ยเหี้ยสีแดงก่อเหล็กทั้ง ทั้งทีมเลย เอาเหี้ยไปสู้วะเนี่ย
มีเรื่องเปลี่ยนอะไรอยู่ทุกอย่างประเด็นคืออะไรแบบนี้
โอ้ยโอ้ยเจ็บเหลือเกิน โอ้ยโอ้ย
เออเฮ้ย
โอ้โห มาแล้วมาแล้วเฮ้ยไม่ โอ้โหกอเหล็กหมดเลยเหรอ
ใช่ สู้โคตรยากไอ้เหี้ย
เอา Reaper ก่อนอะ นี่มันตัดไม่ได้เลยจบละ
เอาเอาไม่ลงสักตัวเลยไอ้เหี้ย
ลงยากจัดเฮ้ยโลหนึ่งสวย Reaper อะคือปัญหามาก คือ Reaper ตัดทิ้งได้เลยว่าเราฆ่าโอกาสฆ่ามันได้คือต่ำมากๆ คือมันก็คือต้องลุมแบบลุมแล้วห้ามตายเออเนี่ยลุมอย่างเงี้ย
แตกหนึ่ง
เอ้ยตัว มึงก็อาจจะตายได้อีกคนนะอย่างเงี้ย
เจ็บว่ะ
มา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 
เป็นชาร์จไฟสามซะด้วย
เพื่อนไม่ไหวก็อย่าไปฝืนไอ้เหี้ยตายเปล่า มามา มารอบนี้มา
เจ็บว่ะ ขอพักก่อน
มาละมาละเข้ามาละเข้ามาละเข้ามาละ ไม่โลไอ้เหี้ยมีลูกโป่ง เข้าวะเมื่อกี้มีลูกโป่งป่ะ
ลูกโป่งแหละ ไม่เหลือหรอกมันต้องมีลูกโป่งแล้วแหละเจ๊
อืม ไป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 ก่อนไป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 ก่อนเร็ว มีตัวทีหลังไอ้เชี่ยไม่มีใครบอกเลย
โอ้ยเชี่ย
พอมาคิดดูอีกทีนะครับปล่อยให้เป็นแบบ
อืม
พอพร้อมอยู่นะแป๊บนึง
กูว่าพร้อมไปละ
ได้สปอนเซอร์คลิปนี้แล้ว
โอ้ ไฟอินชานก่อน
เซนเซส่งเด็กนักเรียน
เนี่ย
กูจะทำอะไรวะกูลืมละ
อ้าว
เยอะแยะมากมายพร้อมช่วยเสียตังค์เพื่อเอาเด็กเหล่านี้มาครอบครอง ถ้าเกิดไม่มีตังค์ไม่เป็นไรหนึ่งปีจากกิจกรรมเซนเซเช็คอิน
นานๆเข้าคุณรู้สึกไม่ดีละ
การค้า เอ็ม บี เค แจก
ฮะอะไรนะ
ครบรอบหนึ่งปีทั้งทีคาชูมีตัวละคร
ถ้าถ้าอยู่เนี่ยนานๆมันน่าจะไม่ดีอะ เพชรยี่สิบไปนะอยู่ในกล่อง
ไม่
โอเคยังสวยอยู่ได้ไฟ ว่าไปได้แล้ววะ
ไปเถอะ
ผมไปได้แล้วพร้อมแล้ว
ไปไปไป
พร้อมละ
Okay.
เพราะว่าไงก็แบบถ้าตัวเองโลก็แค่โดดลงลูกโป่งก็ได้ หรือว่าออกมาก็ได้
มีไฟบอลมา
มีอยู่สองลูก
ก็ได้นะ
ยิงเลยปะ
อยู่จริงแต่
เอาเลย
ออกมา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 โอ้ยก็เขียว
อื้อหือไม่ทัน
ไอ้ชิไม่ทัน คิดเราโอ้โหชิดนี่ใกล้ไอ้ชิดนี่ไอ้ชิดนี่เกือบตายด้วย
เออใช่กูเห็นตัวหนึ่งมันเกือบตายแล้วไอ้สัตว์
มึงไม่มีไอ้นี่เหรอมึงไม่วับกลับบ้านเหรอ
วับไม่ทันท่าน
โอ้โหไม่
ว่าไม่ทันว่าไม่ทัน
ไม่เอาไม่ทัน
ผมโดนไฟท่านผมโดนไฟเรื่อยๆเลย มันขัดอ่ะ
กูว่าแล้วไอ้เฮียอยู่นานๆไม่ดี
เชี่ยมัน ยังแม่ง แล้วเมื่อกี้ไหนมาโลได้วะใช่ป่ะหรือไม่ใช่วะ
ไม่ดาบดาบเหล็ก
ดับเลยเหรอ
มึงต้องรีบไปต่อนะไม่ไม่ได้เฮียไม่งั้นดาบเพชรนะเนี่ย
อืม
สแปมไกลไหม
ผมผมมีให้ดูแล้วแต่ขอ enchant enchant ไฟก่อน โอ้ยพันเดเลอร์ สายฟ้าเออก็ก็ดีก็ดีก็ยังใช้ได้
แม่งเสียเวลาอีดอกนี่ไอ้เหี้ยตัวเดียวเลย
หมดแล้ว
พร้อมแล้ว มามาละ แล้วเมื่อกี้ท่านวับท่านวับท่านเหรอหรือว่าอะไร
ทันเด
อืม ท่านระวังท่านระวัง
ช่วยกันมาเราอยู่ตรงกลาง
ใช่ใช่ใช่
กอดเต่าด้วยนะ
เจ้า
เจ๊อย่าสู้บวกงั้น
ไม่ไม่ขอแล้วแล้ว
โอ้ยเหี้ยเผลอกดไอสัตว์เลย ไป
ที่มันวับมา
นู่นนู่น
เจ็บ
ไอ้ชิ้นนี่มันดูดไอ้ชิ้นและไอ้ชิ้นนี่คือมันดูดเลือดได้ไง เอาดิเข้าดิเอาเลย
ตกตกตก
ไม่ตายไม่ตายมา
แตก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 หนึ่ง
สวยสวยสวย
ข้างบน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  กินลูกโป่งอะไร
ไอ้เชี่ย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 
เฮ้ยมึงโอ้โหใครมันจะฆ่ากูอีกเนี่ย
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ที่ผมไม่มีด้วยพอแล้ว
ไปดิวะมึงกับกูใครวิ่งเร็วกันวะ
เดี๋ยวผมยิง สวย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 เออ
ตาย
<laughs>